เราอยากจะบอกกับนายว่าตั้งแต่นายอ่ะมาอยู่ตำแหน่งเนี้ย เรารู้สึกว่านายอ่ะทำให้เราเดือดร้อนแสนสาหัสเลยว่ะจนนายอ่ะไม่สมควรอยู่ตำแหน่งนี้อีกต่อไปละ นายมันบ้าที่ระดมสร้างรถไฟฟ้าสีนั้นสีนี้ จะสร้างสายสีพาสเทลด้วยเลยไหมล่ะ และเวลาที่นายให้สร้างรถไฟฟ้าแต่ละสายอ่ะการจราจรก็ติดขัด ทีเนี้ย พอสร้างเสร็จนายก็ดันให้ใช้งานฟรีอีกระยะนึงอีก ทำให้คนที่ไปทำงานสายอ่ะไม่มีข้ออ้างว่ารถติดรู้บ้างไหม ถนนหนทางตามต่างจังหวัด นายก็ดันสร้างซะจนรถวิ่งได้เร็วเกินไป เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุทำให้ถูกกล้องถ่ายรูปจับความเร็วส่งไปที่บ้านอีกนายมันหลอกให้คนขับรถถูกตำรวจจับนี่หว่า รถไฟไปต่างจังหวัดก็เหมือนกัน ปูนปูนฉึกฉักกันมาตั้งแต่เรากับนายยังเป็นเด็กแก้ผ้ากระโดดน้ำเล่นกันอยู่เลย อยู่ๆนายมาทำให้เป็นรางคู่รางขี้อะไรก็ไม่รู้ ชาวบ้านร้านช่องเขาก็เดินทางกันสะดวกทีเนี้ยพวกเขาก็ใช้จ่ายกันมากขึ้นขนผักไปขายกันง่ายขึ้นนายจะหลอกให้เขามีเงินมากๆจะได้ใช้ฟุ่มเฟือยใช่ไหมเรารู้ทันด้วยคนขายแรงงานก็เหมือนกันเขาไปทำงานซาอุไม่ได้ไม่รู้กี่สิบปีพวกเขาได้อยู่บ้านสบายๆกับลูกกับเมีย นายก็ได้ไปเปิดสัมพันธ์กับซาอุเปิดให้แรงงานไทยไปทำงานนับหมื่นนับแสนคน นายทำลายความสุขความอบอุ่นของครอบครัวเขาทางอ้อมรู้บ้างไหม ลอตเตอรี่ก็เหมือนกัน เขาซื้อกันไปละร้อยบาทบ้างร้อยยี่สิบบาทบ้าง นายก็มาขายออนไลน์ไปละแปดสิบบาท นี่นายมันรังแกคนรวยพวกเว็บขายลอตเตอรี่ออนไลน์เขาจะเอากำไรจากนายชาวบ้านเขาปลูกกระท่อมโยเยริมคลองอยู่ดีๆนายก็ไปรื้อของเขา แล้วสร้างใหม่ที่มั่นคงแข็งแรงพวกเขาอยู่ นายมันทำลายทัศนียภาพดั้งเดิมของคลองเมืองกรุงไปหมดนายคิดบ้างไหมว่าเมื่อไม่มีบ้านเรือนลุกล้ำลำคลองแล้วอะน้ำในคลองมันจะไหลสะดวกขนาดไหนน้ำมันจะสะอาดขึ้นแค่ไหน นายคงไม่เคยคิดสินะเพราะคนอย่างนายอะทำอะไรไม่เคยคิดน้ำคลองเน่าๆมากี่สิบปีอยู่ๆนายก็มาทำลายบรรยากาศเก่าๆจนหมดในขณะที่นักวิชาการนักเศรษฐกิจและก็สื่อต่างๆใครต่อใครอ่ะเขาก็บอกว่านักลงทุนจะย้ายฐานจากประเทศไทยไปหมดแล้ว แต่นายดันเปิดโครงการ อี อี ซี ขึ้นมาอีกทำให้นักลงทุนแห่เข้ามาประเทศไทย นายมันเลวมากที่หักหน้าคำวิจารณ์คำวิเคราะห์ของพวกนั้นจนหมด ที่นายเข้ามาได้อะก็เพราะมีการลงคะแนนเสียงเลือกนายแต่คนเขาก็ด่าว่านายเป็นเผด็จการ เราว่านายอ่ะเป็นเผด็จการที่เลวมากเผด็จการหาเหวอะไรวะ ปล่อยให้คนมายืนด่าเขียนด่าออกโทรทัศน์ด่าได้ทุกวัน นายเป็นเผด็จการที่กระจอกมากเลยวะที่ให้คนมาปิดล้อมทางเข้าบ้านมาจุดไฟเผาถนนตอหม้อทางด่วนเล่นอยู่ทุกคืนนายเป็นเผด็จการที่เลวยิ่งกว่าเลวที่ยอมให้คนมาขู่อาฆาตลูกสาวสองคนของนาย นายมันทำให้เสียชื่อเสียงเผด็จการจริงๆนายมันเห็นแก่ตัวที่นายไม่เคยให้เมียนายออกหน้าออกตาไม่ยอมให้เมียนายมาชี้นิ้วสั่งการคนทำงานบ้างคนในพรรคบ้างไม่ยอมให้เมียนายออกมาว่าการทั้งทางตรงทางอ้อม นายมันเลวกดขี่ข่มเหงเหยียดหยามเพศเห็นแก่ตัวไม่ยอมให้เมียมีชื่อเสียง เราพูดจากใจเลยนะว่า ความเลวของนายอ่ะเขียนเต็มแผ่นฟ้าก็ไม่หมดไม่สิ้น เราขอพักการเขียนจดหมายฉบับนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะเราอ่ะเมื่อยมือมากแล้วว่ะได้แต่หวังนะเว้ยว่านายอ่านจดหมายฉบับนี้แล้วอ่ะนายจะปรับตัวกลับใจสักครั้ง ไหนนายก็เลวไปละ กวาดแม่งจริงจังสักทีจะวะ ไอ้เกลอตู่เพื่อนรัก ด้วยรักและผิดหวัง